กินใหญ่ละ
โอ้โห ร่มรื่นมากๆ แล้วก็จวนสวยมากๆเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือจะมาขอเข้าพบคุณนายสุไลรัตน์โอสถานนท์นะคะ
ค่ะพี่เองอะค่ะ
อ๋อคุณนายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านนายกเหล่ากาชาดและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกระบี่นะคะ
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
คุณนายคะคุณนายกำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
อ๋อพี่กำลังยืนฟังเสียงนกกรงหัวจุกอยู่ค่ะ
วันนี้คุณนายจะพาอาตุ้ยแล้วก็คุณผู้ชมนะคะ เที่ยวจังหวัดกระบี่ แล้วก็จ่ายตลาดแล้วก็ทำกับข้าวกันด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะแหมแต่ว่ามาก็แบบมาก็มาที่ปูดำแล้วก็ยังไม่มีอะไรรองท้องเลยค่ะ
มา อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่เตรียมกาแฟไว้แล้วค่ะ
อุ้ยแต่ละเกรงใจจังเลยค่ะ
ค่ะ กาแฟกลิ่นหอมๆนะคะทานกับขนมของจังหวัดกระบี่
มีกาแฟแล้วก็มีขนมด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เป็นความกรุณาอย่างสูงค่ะ
ค่ะ
งั้นคุณนายนำเลยนะคะ
ค่ะค่ะอาตุยอยากทานกาแฟที่หอมอร่อยๆเหมือนร้านกาแฟไหมคะ
คุณนายเขาบอกว่าตักบาตรเดี๋ยวถามพระนะคะ เพราะว่าแอบเห็น
อ่างั้นเดี๋ยวพี่ชงให้ทานเลยนะคะ
ค่ะ เพราะว่าตัวนี้คุณอาเคยลองดื่มแล้วนะคะ
ค่ะ
หลงรักเลยค่ะคุณนายเพราะว่ามัน
อืม
เหมือนกับกาแฟที่เป็นในร้านกาแฟแพงๆอะค่ะหอมคาราเมล คุณนายคะคนใต้เนี่ยชอบเลี้ยงนกกันนะคะ
ใช่ค่ะก็จะเป็นทางใต้ทั้งหมดอะค่ะส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นทางจังหวัดกระบี่ก็จะเป็นชาวไทยมุสลิมที่จะเลี้ยงกันมากเขาอาจจะเป็นว่าเช้าๆเนี่ยคนทางใต้เนี่ยเขาชอบทานกาแฟ
ค่ะ
ทานกาแฟกับข้าวเหนียวบ้างแล้วก็ขนมบ้างค่ะแล้วเขาก็มายืนจิบกาแฟดูนกไปอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออาหารเช้า โอ้
ค่ะ
รื่นรมอารมณ์ดี
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้เราก็ได้ดื่มกาแฟในสไตล์ชาวใต้แบบรื่นรมอยู่ท่ามกลางเสียงนกและธรรมชาติ
<laughs> ใช่ค่ะ
ของจวนธรรมชาติมากเลยค่ะแต่ทีนี้ว่ากลิ่นกาแฟก็หอมขนมก็น่ารับประทานค่ะมีขนมอะไรบ้างคะคุณนายคะ
ค่ะขนมเนี่ยนะคะก็จะเป็นของอำเภอเหนือคลองนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเม็ดมะม่วงคุกกี้เม็ดมะม่วงหิมพานต์
อืม
เพราะว่าที่กระบี่เนี่ยที่อำเภอเหนือคลองเนี่ยค่ะเขาก็จะมีชุมชนที่เป็นชาวไทยมุสลิมเนี่ย
ค่ะ
ทำเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์แบบคั่วไม่ได้ทอดนะคะเอามาเพิ่มคุณค่า
ค่ะ อื
ค่ะเพิ่ม value ให้กับเม็ดมะม่วงก็คือเอามาเป็นคุกกี้เม็ดมะม่วงหิมพานต์
ม ถ้าไปร้านของฝากอย่าลืมติดไม้ติดมือขนมเหล่านี้ไปด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขออนุญาตชิมพร้อมกาแฟและฟังเสียงนกนะคุณนายค่ะ
ได้เลยค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวไหนกันดีคะคุณนายคะ
อ๋อวันนี้ก็จะพา อาตุ๋ยเนี่ยไปเที่ยวที่ถนนมหาราชนะคะไปดูประติมากรรม ตามสัญญาณไฟในตลาด